สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำขาตั้งกล้องนะครับ จากขวดน้ำนะครับ ที่เราซื้อมาดื่มกินแล้วก็หมดแล้วก็จะไปทิ้งครับ ยังมีประโยชน์นะครับ สามารถ นำมาทำเป็นขาตั้งกล้องนะครับเอาไว้สำหรับถ่ายวิดีโอนะครับ ลง TikTok หรือลง YouTube ได้ทั้งนั้นนะครับ โดยที่การทำนะครับ เราก็จะใช้ ขวดน้ำเปล่าเรา1ขวดนะครับ แล้วก็จะ เอาน้ำ สะอาดเรานะครับ เทใส่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเวลาเราตั้งโทรศัพท์แล้ว อาจจะให้มีความมั่นคงนะครับ แล้วก็จะมีฝาขวดน้ำอัดลมอีก1ฝานะครับ เดี๋ยวเราทำการ ตัดข้างนี้นะครับสองข้างนะครับ เราก็จะใช้คัตเตอร์นะครับ ตัดไปเลย นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะตัดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้กาวมาติดต่อกันแบบนี้ นะครับ จะใช้เป็นกาวร้อนนะครับ หรือจะเป็น กาวที่ใช้ ยิงปืนก็ได้นะครับ ที่ใช้ปืนนะครับ ผมก็จะใช้กาวร้อนนะครับ ก็งานเรา เป็นงานเล็กๆนะครับ เราก็สามารถใช้ไฟแช็กได้นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ปืนยิงกาวนะครับ นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองการใช้กันนะครับ ว่า ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะได้ออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อขาตั้งกล้องนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ทำคลิปนะครับ ลง TikTok นะครับ หรือว่าลง YouTube นะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ